ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดี FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นและก็ทีมงานมหาเฮงครับผมวันนี้เป็นวันดีครับผม วันนี้ แอดมินจะมาจุด ธูป โชคลาภ ธูปดอกนี้ปลุกเสกมาตั้งแต่ปี66เพิ่งมีโอกาสได้จุด งวดวันที่1เมษายนพี่น้องเพราะว่าเลขออกวันจันทร์แอดมินเป็นคนวันจันทร์เนาะเพิ่นกำชับว่าให้จุด มือเลขออกวันจันทร์มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาส จะมาแบ่งปันพ่อแม่ พี่น้อง FC ทุกคนทุกคน ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
อ้าวจะจุดแล้วนะคะสำหรับ
พี่น้องเนาะ
ธูปมหาเฮงเป็นธูปดวงมหาเฮง
เป็นธูปดวงเฉพาะคนเกิดวันจันทร์
วันจันทร์
เฮ็ดตั้งปี 66
ทำพิธีปูเม็ดเดียวนะเพิ่นอยู่ในช่องเฮาก็เลยถือโอกาส บอก FC เฮาได้
ก็เลย เพิ่นว่าล่อ เลขออกวันจันทร์
ถึงจะจุดได้
คนวันจันทร์ตั้งแต่จุดได้จังสีแม่นย่ำมื้อนี้ก็
ค่ะ
ฝันพอดีฝันมื้อคืนบ้านขึ้นก่อนเนี่ย
ฝันเมื่อคืนนี่เหรอ
ฝันว่านางอยู่กลางจังซี่ล่ะพี่น้องอยู่กลางเนื้อกองเนื้อ
ค่ะ
แบ่งให้คนนะพี่น้องไอ้มันจะจุดให้ฟัง
โอ้งามแต่นายพี่น้องกำลังจุด
เอาไปรุ่นกันเลยมื้อนี่คันเลขออกมาตัวนี้เตรียมเฮทั้งประเทศเลย
ค่ะ เตรียมเฮเพราะว่าจุดให้ดูกัน
เนาะ
ชัดๆนะ พอได้แนวทางเราได้พี่เจี๊ยบจะเขียนอีกครั้งหนึงหรอกพี่น้อง นะผู้ใดไม่ได้ไปไซกะ ฝ้ากไปหาไว้ ดวงของมหาเฮงนะคะธูปปูเม็ดเดียวด้วย แล้วก็นอนเอาไว้เสี่ยงไว้แต่พูนทำพิธีแต่ปี66นะ ต้องเป็นวันจันทร์ถึงจะได้จุด บ่ได้ยินเสียงเลยบ่โอ้ทาง โอ้
มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับสำหรับจุดธูปขอโชค
จุดแล้วโอ้
ปู่ภูมิ
แต่ว่าเดี๋ยวแจ้งก่อนที่เลขธูปจะปรากฏนะแอดมินเจี๊ยบจะแจ้งก่อนเลขธูปจะปรากฏปูเม็ดเดียวเพิ่นให้ ชุดเม็ดเดียวมากของมหาเฮงนะพี่น้องเด้ออันนี้แจ้งก่อนที่ธูปจะไหม้หมดนะคะเพิ่นให้มา658นะคะ658นะพี่น้องฟังแอดมินเจี๊ยบดีๆจะตรงกันไหมนะ
ห้า
แอดมินเจี๊ยบจะแจ้งก่อนที่ธูปจะไหม้นะ 658
วันนั้นไปหาปู เพิ่นว่าให้เสี่ยงโชค
จ้า
โดยการล้วงบาตร
หลวงบาท
ล้วงบาตรจับเสี่ยงโชคอยู่ในบาตรเพิ่นจะ เขียนตัวเลขไว้ ได้658 เนาะ
แล้วก็ออกแนวทางเล่าพัฒนาเต็มๆเลยตอนกลางคืนนะคะออก58วันนั้น จำได้อยู่
658ไม่รู้ว่าจะตรงกันบ่
สามตัวปู่ให้658นะเดี๋ยวรอรุ้นเลขธูปไปด้วยกัน จะตรงกันไหม8มาแล้วแต่ว่าสวยแล้ว
พี่น้องรอลุ้นไปพร้อมๆกัน เนาะเลขดวงปู่เม็ดเดียวเอ็ดมินไปดวงให้ลงคลิปให้เบิ่งกะ658 เห็นกันไหม เว้ยจะตัวออกตัวใดมืออื่นวันที่1 เมษา ออกตัวใดปู่ก็เขียนให้เด้อ ให้ FC เพิ่นมีโชคมีหมานำ ให้เพิ่นได้ มีเงิน มีโชคมีหมานำ
พรุ่งนี้ก็จะหมุนแล้ว
ครับมาลุ้น
ครั้งแรกด้วยพี่น้องเป็นครั้งแรกความ ถ้าแตกอีกจะค่อยมาจุดไหมพี่น้อง
<laughs> บ่มีแล้วเพอเฮ็ดแต่ปีที่แล้วนอกจากจะเป็น
โอ้เป็นเลขเป็น ธูปดวง
ธูปดวง
อาจจะเป็นธูปเสี่ยงโชค
นอกจากปู่เพิ่นสิให้จังมาว่ากัน
รอไปก่อนฝุ่นเครื่องร้อนนุ่นข้างล่าง
โอ้ไปละ
อากาศก็ร้อนพี่น้อง ใครจะไปวันนี้ก็ได้นะคะ
นี่จะไป
ตามสบายแล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอา
ไล่วันก็ได้พี่น้อง
แต่ว่าขอเป็นรัฐบาลไทยอยู่
ตัวแรก8มาแล้วพี่น้อง เนาะมาลุ้นตัวที่2ด้วยกันครับผมเนาะ ลุ้นตัวที่2เครื่องก็ร้อน ลุ้นตัวที่2ครับผม ขอให้โชคโชคมันๆในวันที่1ได้พี่น้องเด้อ อันนี้คือธูปดวง
โอ้
ของมหาเฮงเนาะ จะเป็นตัวไหน ตัวที่2กำลังมาครับ เห็นไหมพี่น้องเห็นชัดไหม ฝันดีดีพี่น้องแต่ ฝันว่าได้แบ่งเนื้อให้ คนหลายหลาย นั่งอยู่กลางกองเนื้อ หรือว่าจะเลขธูปตัวนี้สิ แบ่งโชคแบ่งหมานให้ FC ผู้ใดเห็นกะ เอาไปพิจารณาเบิ่ง เอาตัวที่2ครับผมลุ้นไปด้วยพร้อมกัน ปูเด้อเขียนให้เด้อตัวใดก็ได้ขอให้แตก3ตัวเลยเด้อปูเด้อ ลูกหลานก็จะได้มาดูแลให้ ถือว่า ปูภูมิเพิ่นอยู่อาจจะอยากให้โชค
แต่ว่าธูปก็ชัดอยู่เนาะ
ชัดเจนมาก
โอ้ งามงามงามพี่น้อง
อ้าวกำลังจะหมดครับผม เห็นกันชัดๆเห็นกันชัดๆ
ชัดเลย ดูกันชัดๆเลย
นี่ละพี่น้อง830
ว้าว โอ้
830 สามตัวเม็ดเดียว
เอาต้องตัด แตกแน่นอน แตก
ตัดได้ก็คือ80
80
30 38พี่น้อง เนาะเอาแคปหน้าจอ
มหาเฮงเจ้าวัดตอดจะได้อยู่วัดแอดมิเจี๊ยบบอกว่ายังไง
เอาพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้ครับผมเนาะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง เนาะ830ครับ
คู่ที่ชอบ ให้
พี่น้องเนาะจะสรุปให้ฟังสำหรับจุดธูปขอโชคจูกัง พงหน้า เนาะได้มาแล้วใครที่เห็นขอให้เฮงขอให้รวยไปพร้อมๆกัน ป้าโทษ
เอาตัดให้มันเหมือนเบิดเลยเนาะ สิได้เห็นว่า
เอา
แล้วก็ส่วนตัว มาให้มักตัวไหน หรือจะให้มีเจ็บวง
ไม่บ้านมากแล้วก็เอาสามตัวแล้วเพิ่นให้สามตัวเนาะ
เอานี่ผู้ใดงบหน่อย
เพราะว่ามาเฮงก็ฝันก่อนนะพี่น้อง
แต่ว่าจุดไปแล้วนี่พี่น้องแอดมินเจี๊ยบบอกกับมหาเฮงก่อนออกจากวัด ไปทับที่วัดหนึ่งอยู่ ก็เลยบอกว่าโอ้ข่อยคือมักนะอยู่นี่ 80พี่น้อง
มักได้จังไหนจะว่ามักคิดจังไหนจะขึ้นมัก
โอ้ข่อยบอกก็ได้ข่อยบอกก็ได้
เป็นจังได เออ
มหาเฮงฝันว่าเห็นเนื้อแอดมินเจี๊ยบเลยแอบไปเปิดเบิ่งทำนายฝัน
เจ้ โอ้อ้าว
เพิ่นบอกว่ามีเลขแค่80กับ20
โอ
เลขเสียงไทยเลขน้ำโชค
้ ฝันเห็นเนื้อ
อันนี้เนื้อกองโต
โอ้โอ้
เพิ่นก็เลยมังให้ตัวนี้พี่น้อง
โอ้เอ้าฝันเห็นเนื้อเขาจะว่า80บ่
เอาก็ดูใน Google สิ
โอ
พิมพ์คำทำนาย้ฝันน่ะ
บ่ได้เบิ่งแล้ว
เนี่ย
ฝันว่าเห็นเนื้อแบ่งคนกอง
นี่แหละมี80 20นะถ้าไม่เจ็บจำว่าผิดนะ มีแค่นี้แหละ นี่พี่น้อง แล้วก็มาจุดตรงกันอีกเด้
โอ้
มหาเฮงก็ยังเว้าแตะกอนแล้วว่า แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบบ่ได้บอกมหาเฮงเด้ว่า
บ่ได้บอกครับ
แอดมินเจี๊ยบไปเปิดเบิ่งทำนายฝันเพิ่น
ไม่รู้ แอดมินก็ไม่ดู
ก็แค่คิดว่า เออ 80 ก็งาม 20 ก็งามนะ แต่ว่าเว้าตอนก่อนจะออกมาว่า 80 นี่แหละ
แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ สำหรับ
อันที่เว้านี่คือส่วนตัวได้พี่น้อง แต่ว่าไม่แน่อาจจะรวยเพราะว่าเป็นครั้งแรก นี่ก็ครั้งแรกคือกัน
ที่มาจุดลักษณะ
แล้วเพิ่นก็เพิ่งจะมานี่ ปักผานพี่น้อง
ปักผาน
รอน้ำฝนเด้ หลังพุ่นละแหกหน้ายังเพิ่นจังสิมาทำพิ หว่านตัว
เอาครับผม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
830 อย่าลืมตัดเล่น 83 80 30 เนาะ มีแค่นั้น ถ้าอยากได้ตรงๆก็ 830
หรือเพิ่นจะให้สามตัว
ขาดปัดโลดพี่น้อง สำหรับชุดนี้
ขาดปัด แม่น
เนาะ
สิไปหาเก็บอยู่พี่น้อง ไผว่ามักแต่ข่อยมักเลยเนี่ย แต่ว่ามันตรงปี๊ดเลย
โอ้ แต่ครับ
มหาเฮงยังบ่รู้ว่าอันแอดมินเจี๊ยบบอกว่า 80 มาแต่ไสเนาะ แอดมินเจี๊ยบก็บ่บอกมหาเฮงดิ ที่แน่มันมี คันว่าฝันเห็นเนื้อนี่เนาะ เพิ่นว่ามี 80 กับ 20
โอ้
สันดีที่มาของ 80
แต่ว่า 80 มาตรง
ก็มีแต่ว่ามักซื่อๆ บ่ได้บอกมหาเฮงว่าอีหยัง ก็คือแอดมินเจี๊ยบฟังเพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นดี เพิ่นฝันดีคัก แต่ว่ามหาเฮงฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินเจี๊ยบจะเว้าสู่ฟังนะ บางที่ได้ 85 ก็ออก 85 เป๊ะเลย บ่เป็นตาเชื่อ หลายเทื่อแล้วนะ ได้ 79 ก็ออก 79 เนาะ อันนี้ก็เกิดขึ้นหลายครั้ง แล้วแต่ไผสิเชื่อบ่เชื่อนะ แล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นเนื้อ แอดมินเจี๊ยบก็บ่ได้บอกสู่เพิ่นฟังดอกว่าไปเปิดเบิ่งทำนายฝันเพิ่นเห็น <laughs> เพิ่นให้เลขเสี่ยงเนาะ เลขเสี่ยงดวง 80 กับ 20 เป็นเลขนำโชค ก็มาตรงกันกับจุดธูปออกมาอีก นี่ จุดธูปออกมาก็เห็น 80 แล้วก็โอ้เลย แอดมินเจี๊ยบก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะ พิจารณญาณเบิ่ง
เอาตาม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอให้
ผู้ใดงบหน่อยก็เลี่ยงโลดนี่ นี่
เฮงๆ ปังๆ
แต่แอดมินเจี๊ยบก็จะไม่ทิ้งสักตัวหรอก นะ มีแค่นี้เองนะ เพราะว่ารอมาแต่ปี 66
ครับผม
จนปี 67 นี่เดือนเมษาสิมานี่ วันที่ 1 เมษา นะ ขอให้เฮง ขอให้รวย ผู้ใด FC ที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ นี่นะ ให้ว่าผู้ใดสิมาสงกรานต์ก็ฟ้าวไปหาหยิบไว้
เออ
ไปสิได้เลขออกตัวนี้ ข้อยคิดฮอดแอดมินเจี๊ยบเด้ บัดสิว่า นะ แต่ถ้ามีเลข 2 นี่ มันจะตรงกันหลายอย่างเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแอดมินเจี๊ยบเกิดวันที่ 2 แต่นี่เพิ่นขึ้นมันเป็นวันที่ 3 เฮาก็เหลือแต่ 80 ตัวพี่น้อง นะคะ
เน้นๆ ติ
แม่นแม่นแม่น เอาพิจารณาเอา
ครับผมเนาะ
ขอให้เฮง ขอให้รวย ขอให้ปัง
ครับผม
ค่ะ
โชคๆ หมานๆ ครับ
สวัสดีค่ะ